โอ้โหทุกคนปลาโจกเปิดเดียวคุ้มค่าเลยข้างใต้นี้เขาปลูกผักริมน้ำจริงๆอ่ะลูกชก30 ปีมีหนเดียวนี่คอนเซ็ปต์ช่องเรานะครับหอยเชอรี่นาหรือหอยเชอรี่น้ำโขงครับเนี่ยก็ลำดับไปกัน การที่ไปอยู่ริมน้ำโขงในช่วงฟ้าเริ่มหมดแสงนะครับ การเดินทางของผมนะครับมักจะยังคงอยู่บนเส้นทางการเดินทางที่ไม่คาดหวังเสมอกับเรื่องราวที่ผมอยากจะถ่ายทอดแล้วผมเห็นว่ามันน่าสนใจน่าติดตาม กับบรรยากาศวิถีบ้านๆแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวรวมถึง อะไรต่างๆอีกมากมายที่ผมอยากจะนำเสนอนะครับ ไปสุดแล้วอยู่ที่อันแน่ออนทัวร์ครับนะ แก่งคุดคูนะครับถ้าเกิดเราไม่ได้ลงมาด้านล่างเราอาจจะไม่เห็นถ้าเกิดเราเอารถไปจอดแล้วเราเดินลงมาเฉยๆมองไปก็คือตรงนี้ผมก็ว่าเอ้ยแก่งคุดคูอยู่ตรงไหนแล้วทำไมถึงชื่อแก่งคุดคู ตรงนี้แหละคือแก่งคุดคูนะครับจะมีจุดบริการเรือนำเที่ยวนะครับ แล้วก็มีโซนที่สามารถหาปลาได้ด้วยนะครับ วิถีคนที่ยังต้องอยู่กับน้ำกับบรรยากาศที่ เป็นแนวรอยต่อชายแดนไทยเรานี่คือยังมีมนต์เสน่ห์ให้เราน่าติดตาม แล้วผมก็กำลัง จะเดินไปดูคนหาปลาครับผมคิดว่าเขาอาจจะหาปลาใหญ่ก็ได้นะครับ หรือแม้แต่กระทั่งเรือ ที่ไปหาปลาไว้ให้ผม ได้เข้าไปสัมผัสเรื่องราวของเขาผมก็จะเข้าไป ถ่ายทอดให้ทุกคนได้ชมนะครับนี่ แต่ก่อนอื่นเหนือกันใดสิ่งอื่นใด ผมจะไปดูปลาที่เขาตกครับว่าเป็นปลาอะไรมีสายพันธุ์ไหนบ้างและตัวใหญ่ขนาดไหน นะครับรอชมโอ้โหนู่น น้ำแรงนะครับตรงแอ่งคุดคูน้ำแรงครับมันจะเป็นเวิ้งน้ำโค้งน้ำที่ ไหลเซาะไปตามโขดหินนะครับอันตรายถ้าอยู่ใกล้ๆนะครับแล้วก็ต้องใช้ความระมัดระวังในการเดินเรือด้วย เฮ้ยเรือลำนี้กำลังขึ้นมา ไม่แน่ใจจะมาจอดหรือว่าจะไปครับ นะคงมีการหาปลาใน หลากหลายรูปแบบที่ให้เราได้ค้นหานะครับอุ้ยถ้าเขาจอดนี่ผมจะไปเลย ไม่จอดนะ เขาน่าจะไปจอดท่ามากกว่าตรงนี้มันไม่ใช่ท่าไง มันคือคล้ายๆกับเบื้องน้ำแล้วก็ผืนทรายที่ คนมาตกปลาแล้วก็นั่งพักผ่อนเป็นไง โอ้โหนี่คือเรามาใกล้น้ำโขงมากๆแล้วก็ ไม่ไกลชายแดนลาวด้วยนะครับ เนินทรายเนินหิน เนินกรวดโอ้โหบรรยากาศดีวิถีชีวิตเรียบง่าย แหมเย็นๆนี่คือได้นั่งเรือนำเที่ยวครับเขาก็น่าจะพาล่องไปตามแก่งคุดคูแน่นอนครับเนี่ย โอ้โหดู อันนี้เวียงไปได้ไปไกลนะครับน่าจะตกปลาใหญ่พอสมควรเลย ไปดูปลาที่เขาตกครับว่าจะมีไหมนะครับอันนี้คือสองเจ้านะครับ ตกนี้คือน่าจะเล่นปลาใหญ่แล้วไม่ใช่ปลาน้อยครับนี่ คุณลุงสวัสดีครับ ไม่ใช่คุณลุงเด้ <laughs> ถามหน่อยตกปลาได้ไหมครับเนี่ย ได้ตัวมั้งไหมครับ
ยังเลยครับ
ยังเลยนะ พี่คนนั้นเขาได้บ้างไหมนะที่ลงไปวางเป็นนะครับ
นะครับ
เนี่ยได้บ้างไหม
ตรงไหน
เนี่ยคนนู้นนะ
ยังเลยครับ
ยังเหมือนกัน นี่กล่าวว่าตกเอาปลาใหญ่เลยใช่ไหมครับ อ๋อกะเอาปลาใหญ่นะ ยังไม่มีใครได้เลยทุกคน <laughs> มาตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย เที่ยงนะโอ้โห3 ชั่วโมงกว่าแล้วผมเดินเลาะริมน้ำโขงดีกว่าทุกคนแล้วก็นี่น้ำโขงวันนี้คือใสเจ้านะครับ ใสนิ่งนะครับนี่แล้วก็ทรายแบบ เป็นละมุนเลยนะครับแต่ว่าสีออกจะคล้ำๆนิดนึงนะครับ ผมถามคนตกปลาครับว่าผมจะเดินทางไปตรงจุดที่เขาปล่อยแน่งได้ไหมเขาบอกว่าเดินได้นะครับแต่ก่อนเนี่ยน้ำอาจจะ ถึงบริเวณโซนที่เราเดินเนี่ยแต่ว่าณตอนนี้คือน้ำไม่ถึงเราน่าจะเดิน ทางไปถึงจุดนู้นนะครับหรือถ้าไม่ก็ เราจะเดินขึ้นไปด้านบนก็ได้ครับเดินไปตามถนนนะครับก็จะมีจุด ลงไปด้านล่างเพื่อไปดูจุดที่เขาลงเรือครับเขาก็จะปล่อยแน่งไปรอบๆเนี่ย กำลังกลับมาเลยนะครับ ถ้าโชคดีเขาก็จะได้ปลาถ้าโชคไม่ดีก็ อาจจะต้องหาในรอบหน่อยหนึ่งนะครับ ถึงแล้วครับท่าเรือที่เขาลงไปหาปลากันนะครับ มันจะเป็นแพจริงๆด้วยแล้วเป็นบ้านบนแพเห็นไหมเป็นไม้ไผ่ก่อก่อนนะครับที่เขาใช้ในการ พักผ่อนแล้วก็เป็นที่หลบแดดหลบฝนแล้วก็เป็นที่ทำมาหากินของพวกเขานะครับ มีสเตอริโอข้างน้ำด้วยทุกคน เรามาดูบรรยากาศริมน้ำโขงที่เขาไปหาปลามาได้เลยนะครับเขาบอกว่าเขาล่ามไว้ตรงเสานะครับหนึ่งตัวผมไม่แน่ใจว่าปลาอะไรเลยขอมาสำรวจดูก่อน จริงๆในตะกร้านี่ก็มีมันเป็นปลาเล็กนะครับธรรมดามากเลย แต่นี่คือปลาที่ไซส์ประมาณครึ่งโลอยู่นะครับโอ้ นี่มันมีเสียงร้องด้วยทุกคน มันเป็นปลาที่ผมเคยเห็นอยู่นะครับเนี่ยมีเสียงด้วยทุกคนพอดีมีเรือ ประมงขึ้นมาหนึ่งลำเดี๋ยวผมจะไปดูครับว่าพี่เขาได้ปลาหรือเปล่า นะครับส่วนตัวเนี้ยนะครับมีคนจองไว้แล้วคนที่ผมคุยด้วยนะครับเขาก็จะเอาปลาไปทำอาหารไม่ได้ไปขายนะครับ ซึ่งผมบอกเลยครับว่ามันเป็นวิถีชีวิตชาวบ้านที่เขาต้องพึ่งพาแม่น้ำจริงๆอ่ะแล้วก็ต้องอยู่ให้ได้นะครับไปดูปลากันครับว่ามีไหมโอ้ยมีครับทุกคน เล็กใหญ่ไม่รู้ครับแต่ว่ามีตัวสองตัวอยู่นี่แล้วก็มาจอดที่ ท่าจอดเรือเขานี่อ๋อได้ตัวเดียวปลาตัวนี้พี่ก็บอกว่าเป็นปลาจกนะครับเป็นปลาที่ร้องได้มีเสียงนะครับ เห็นไหม คือเป็นปลาในแม่น้ำโขงที่ค่อนข้างหายากครับไซส์ครึ่งโลครับมีคนจองนะครับปลาโจกนะครับตัวนี้ โอ้โหทุกคนปลาโจกมาดูลำนี้ครับกำลังจะเข้าฝั่งครับเรามาดูครับว่าพี่เขาได้ปลาบ้างหรือเปล่านะครับทุกคนพี่เขาเอาเรือมาขึ้นตรงโซนบริเวณที่เป็นน่าจะเป็นหน้าท่าหน้าบ้านเขาครับผมไม่เห็นเลยเมื่อกี้เขาขับเรือมาตรงนี้แล้วเขาก็หายไป โอ้น่าจะอยู่ตรงนู้นครับทุกคน เขาบอกว่าน่าจะได้ปลาหลายตัวอยู่พอสมควรเลยนะครับถามพี่ก่อน พี่ครับได้ปลาเยอะไหมเอ่ย ได้ปลาเยอะไหมครับ ขอดูหน่อยได้ไหมครับ ขอดูหน่อยได้ไหมครับ ต้องขึ้นทางไหนเอ่ยตรงนี้เนาะ ไปดูครับนี่เปิดนี้ถือว่าหมาเลยครับนี่พี่กำลังแกะปลาเต็มเลย แล้วตรงที่ผมอยู่ก็คือจะเป็นหมู่บ้านของคนที่หาปลานะครับ เป็นท่าน้ำบนแพแม่น้ำโขงครับนี่จะไปดูพี่เขาปลดโอ้ยเยอะมากทุกคน เปิดเดียวคุ้มค่าเลย โอ้โหนี่เปิดเดียวแล้วครับพี่
แล้วครับ
ทีเดียวนี่คือได้อย่างนี้เลยเนาะ
ครับ
โอ้โหหมานมาก อยู่บนน้ำโขงแล้วเห็นเขาล่องอยู่นะครับแต่ว่าไม่ได้ขึ้นไปกับพี่เขา
เขาได้ไหมอยู่เนี่ย อยู่นี่มีคนได้ไหมครับ
อ๋อมีอยู่แค่คนหนึ่งครับมีตัวใหญ่ประมาณครึ่งโลครับที่ผูกไว้
เหรอ
โอ้โหนี่
ได้เลยครับ
ทีเดียวคุ้มค่ามากโอ้โหนี่ตะเพียนแน่
ปะปากครับ
อะตะปากเหรอ
ครับ
ผมก็รู้ตะเพียนดูหางแดงนะครับนี่
ปะปากครับปะปาก
โอ้ นี่
ปะปาก
ป้าโถ คุ้มค่ามากเลยเปิดนี้ทุกคนดู เป็นวิถีชีวิตชาวบ้านที่น่าส่งเอาลงไหลครับนี่แต่พี่ก็จะเอาขึ้นบ้านแล้วนะ
ครับ
อันนี้คือจะลงอีกไหมครับหรือว่าแค่นี้
แค่นี้ครับวันนี้
พอกินละ
ครับ
โอเค
พอแล้วครับวันนี้
สุดยอด แต่ยังมีคนอื่นที่ลงไปหาอยู่ครับเนี่ยตามเนี่ยก็คือมีลงไปหาอยู่
ตัวเดียว
ตัวใหญ่ไหมครับ ขอดูหน่อยได้ไหมครับ ไปดูปลาครับทุกคนพี่เขาได้ปลามาหนึ่งตัวครับเขาบอกว่าหนึ่งตัวแต่ว่ามีลุ้นครับว่าไซส์ขนาดไหนครับพี่กำลังขึ้นมาจากบริเวณโซนที่เป็นริมน้ำโขง โอ้ ตัวใหญ่ครับทุกคน โอ้โหนี่ปลาอะไรเอ่ย อุ้ย
บักโจ
ปลาโจครับโอ้โหปลาโจก็พอได้อยู่ครับนี่ไซส์นี้ก็มีครึ่งโลกว่าครับดูแล้วน่าจะ6 ขีดได้เลย
โล
โอ้ไปโลยนะ
ได้
ปลาโจ <laughs> ไม่ได้จับปลาโจมานานครับปลาโจนี่จะเป็นปลาพูดได้นะครับที่เขาบอกกันของคนที่นี่นะครับมันจะมีเสียงร้องออดแอดออดแอดแอดดัง
โอกโอกโอก
โอกโอกโอกนะ นี่เดี๋ยวพี่เขายกให้ดูฟังเสียงนะมันจะมีตัวที่เขาได้มามันจะร้องอยู่
ร้องก่อน
ตัวนี้ร้องไหมเอ่ย เออร้องจริงด้วยโอ้ โอ้ ไปดูครับพี่ก็จะชั่งว่าได้ไซส์กี่ขีดกี่โลเขาบอกว่าประมาณโลกว่าผมประมาณ8 ขีดดูนะครับว่าเซียนหาปลาแห่งน้ำโขงกับอันแน่ชัวร์ใครจะไม่ว่าใคร โอ้ย ประมาณผมเดาประมาณ8นะ
อ้าว
โลละ150ครับซื้อที่ท่าเรือนะครับพี่ก็บอกราคาประมาณนี้
อยู่นิ่ง
นิ่งๆโลพอดีเลยทุกคนพี่เขาแม่นว่ะ
โลพอดี
โอเคพี่พุกนะพุก ปล่อยในน้ำก่อนครับเดี๋ยวให้มันเป็นไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวก่อนปัดไปค่อยเอาไปได้เพราะมันก็จะอยู่ในน้ำเนี่ยครับนะเนี่ย ผมออกมาจากบริเวณโซนที่เขาหาปลาตรงแก่งคุดคูแล้วครับแล้วก็ล้อมาตามริมโขงมีที่พักเต็มเลยไม่คิดเลยว่าตรงแก่งคุดคูนี่ที่พักจะเยอะมากๆนะครับแล้วก็ราคานี้คือหลากหลายครับมีตั้งแต่หลักร้อยกลางๆถึง หลักพันนะครับเมื่อกี้ผมโทรมา survey ที่พักตรงนี้นะครับ ราคาได้อยู่ที่ราคาลดระดับ กลางๆนะพอดีผมมาในช่วงวันที่ไม่ใช่วันหยุดนักขัตฤกษ์อะไรแล้วก็เป็นวันธรรมดา เห็นห้องพักใหม่ๆก็ โทรมา survey แล้วก็ต่อราคาตอนที่นี่แหละที่คุยเลย ปลาก็ยังอยู่ในหลังรถนะครับผมเอามาไปเป็นๆอยู่นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูห้องพักก่อนก็ดูใหม่ดีนะ เขาบอกว่าจะมีริมโขงอ่ะอยู่ที่ราคาปกติ800นี่ก็รู้แล้วนะแล้วก็ ตรงนี้ก็คือจะประมาณ600แต่ผมขอต่อนิดนึงเขาก็น่าจะได้อยู่พอดีผมมาในวันธรรมดาเดี๋ยวผมไปต่อรองราคาแล้วดูห้องพักก่อนถ้าโอเคเดี๋ยวไปดูห้องพักแล้วก็ปลานี่ค่อยว่ากันอีกทีอาจจะปล่อยก็ได้นะครับเพราะว่าดูแล้วมันไม่มีสถานที่ทำแน่ๆเลยครับ ห้องพักอยู่ตรงนี้ครับ <laughs> ไม่ใช่นี่นี่คือบ้านเขาทุกคนครับ ปลาเนี่ยผมจะปล่อยคุณน้าที่เป็นเจ้าของที่พักว่าถ้าเกิดปลาโจกเนี่ยเอาขึ้นจากน้ำแล้วเปอร์เซ็นต์รอดนี่คือแทบไม่มีเลยใช่ไหมครับ คุณน้าก็ชี้ทางลงไปที่น้ำนะครับกับชี้ไปที่เตาว่าผมจะเอาลงเตาหรือลงน้ำอย่างนี้รอดไหมคุณน้า
อาจจะรอดอยู่
เพราะว่าเอาขึ้นมาเลย แล้วที่คุณน้าบอกเตาตรงนี้รอเลย <laughs> วันนี้มีส่วนกลางมีเตานะ แต่มันง่ายท้อนะเมื่อกี้แต่ว่าคือมันเล็กไปผมก็เลยเอาเชือกผูกให้มันตั้งหลักนะครับก็เดี๋ยวเนี่ยพอปล่อยเชือกมันก็จะหงายท้องคว่ำเงี้ย แต่ว่าเราจะผูกเชือกไม่ปล่อยไปก่อนถ้ามันฟื้นมาได้ปั๊บก็คือ มันก็จะได้สู่อิสรภาพนะครับแต่ว่าถ้า มันลอยผมก็จะดึงเชือกขึ้นมานะครับคือวัดดวงแล้วไง เจ้าสิ อยู่อย่างไร <laughs> จะอยู่ในเตาหรืออยู่ในน้ำเลือกเอาเดี๋ยวคุณ เส้นทางตรงนี้จะเป็นเส้นทางที่เขาปั่นจักรยานมาบนสะพานคอนกรีตซึ่งเป็นเส้นทางเดินออกกำลังกายและเห็นวิวของแม่น้ำโขงครับแต่ว่าผมจะไม่ใช้เส้นทางนั้นผมจะใช้เส้นทางที่เป็นทางลง ไปสวนผักของรีสอร์ทที่ผมมาพักนะครับ คุณลุงชี้เป้าเตาตรงนี้นะชี้มาเลย <laughs> เราทำกินได้เลยวิวดีบอกไอ้นุ่ม นะครับ ไม่เป็นไรผมอยากเห็นวิถีชีวิตของคุณลุงด้วยครับก็เลยมาดูคุณลุงกำลังรดน้ำผัก แล้วก็เดี๋ยวมาปล่อยปลา แล้วก็อาจจะเก็บผักคุณลุงไปกินแทน อุ้ยข้างใต้นี้เขาปลูกผักริมน้ำจริงๆอ่ะ ที่อื่นเขาก็ปลูกเอาไว้กินเอาไว้ใช้เอาไว้แบบ ขายนักท่องเที่ยวหรือว่าเป็น
ปะ
ต้นทุนในการประหยัดก็ได้
ปลูกไว้กินปลอดสารพิษปัด
ปลอดสารพิษนะคุณลุงนะ
ไม่ได้พ่นยา
โอ้น่ะเป็นไงล่ะคน
ตัดไปกินได้เลยนะ
อ๋อนี่โอ้ลุงบอกทำไปกินไอ้นุ่มปล่อยปลาไปซะแล้วเอาผักไปกินแทน
ไอ้นี่ก็ไปผัดได้
อันนี้กะเพราใช่ไหมคุณลุง
กะเพรา
โอ้อันนี้น้ำโขงแล้วน้ำอะไรเนี่ยคุณลุง
น้ำโขงแล้วนี่น้ำโขงแล้ว
โอ้ทุกคน คุณลุงน่ารักมากเจ้าของรีสอร์ทนะผมบอกที่ตั้งไว้แล้ว
เราก็ต้อง ที่นี่ต้องจับราวนะ
นะเอ้า
เอากล้องไว้ก่อนจับราว
ฝั่งไทยจะจับเราได้ไม่ได้จับมัน คุณลุงเรียกลาวไม่ใช่อย่างนู้นหรอ อันนู้นลาวนะครับอันนู้นรอเอาลาวอันนี้เราก็รอเอาลาว คนละลาวกันนะครับอันนี้ลาวจับอย่างนี้ ได้อยู่คุณลุงผมแข็งอยู่ครับ
ยังอยู่
แข็งอยู่ จะไปปล่อยปลากันทุกคน นี่ ทุกคน รอดไหมเอ่ยตัวละโลนะ คุณลุงเห็นไหมครับ
รอดรอดรอด
รอดนะ
รอดแน่นอน
รอดแน่นอนเอาไว้เลย โชคดีของเขาโช
<laughs>
คร้ายของเรารู้เปล่าวันนี้จะมีเมนูกินเปล่า เดี๋ยวจะให้มันฟื้นก่อน เอา
ฟื้นแล้วล่ะแบบนั้นแหละ
น้ำโขงอันนี้น้ำโขง
ได้เลยได้เลยปล่อยเลย
ลองรอให้มันฟื้นหน่อยมันเดี๋ยวกลัวมัน
อ๋อกลัวมันนั่นเหรอ
ถ้ามันหงายท้องคือเดี๋ยวจะได้จับมาใส่เตา ลองดูก่อนลองดูก่อน
<laughs> โอ้ยสบายสบาย
สบายนะ
สบายเลย
สบายนะทุกคนเห็นเปล่าทุกคนดู
ได้แล้วได้แล้ว
เอามาปล่อยเชือก อ้าวอยู่ดีมีสุขนะ โชคดีของเจ้าแล้วที่เจอคนหน้าตาดี ใจดีต่างหาก
ตัดดีๆอย่าให้มันติดไปด้วย
ครับ
หรือว่าดึงออก
แกะได้อยู่ครับคุณลุงน่าจะได้อยู่ มันร้องแล้วไม่ขอบคุณมันขอบคุณมันบอกขอบคุณขอบคุณ
<laughs>
มันขอบคุณน่ะ คุณลุงอันนี้ปลานี้มันร้องได้จริงๆเนาะ
ลองได้อยู่
มันขอบคุณผมครับอ่ะ
ดีแล้วขอบคุณแล้ว
ขอบคุณแล้วอ่ะ
โชคดีต่อไปแล้ว
เอาเว้ย
อย่าบอกเลยอย่าไปติดนั่นเขาอีก
ให้โอกาสแล้ว
ตาข่ายเขาอีกนะ
งวดหน้าถ้าไม่เจอคนหน้าตาดีใจดีอย่างนี้คืออาจจะไม่รอดแล้ว โอ้แต่นี่มันคมมากหลังมันนะ
คมมากนะถ้าไม่ไหวก็ตัด
ได้ครับคุณลุงได้แล้วคมมากคล้ายๆใบเลื่อยนะครับ
โอ้นั่นละปล่อยเขาเลย
โอเคทุกคน ผมจะปล่อยเจ้าปลาโจกกันนะ
เอายกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นฟ้าหน่อยนึง
เอาโอเค
เด้
เอาให้รอดนะไปอยู่ที่ดีๆนะ
อกลับแล้ว โอเคสวัสดี
มันขอบคุณ โอเคเอาไปนะเจ้าปลาเจ้าโจกไปเลย โชคดี ไป
โอ้โห
ไปแล้ว รอดแน่นอน
สบายเลยโอ้โหดำดิ่งเลย
ดำดิ่งเลย สุดยอด ไปหาอะไรกินต่อดีกว่า โอ้ตายแล้วไม่ค่อยใจดีมันลำบากอย่างนี้นี่เองแต่เพื่อคนดูผมทำได้ เส้นทางการเดินทางในช่วงประมาณ5 โมงกว่าๆครับ5 โมงเย็นตอนนี้พระอาทิตย์ใกล้จะลับขอบฟ้า คุณลุงให้ผมยืมจักรยานไปขี่เล่นเลยครับริมโขงเนี่ย ปั่นตามทางปูนไปจนถึงตัวชิงคันที่เขาเป็นถนนคนเดินผมก็จะไป survey ดูของกินดูตลาดไม่รู้ว่าคนจะเยอะหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อกลางวันเราเดินทางมาเนี่ย ร้านยังไม่เปิดแล้วคนก็น้อยไงช่วงเย็นอาจจะมีคนเข้ามาพักหรือแม้แต่กระทั่งนักท่องเที่ยวเนี่ยเดินเข้ามาจับจ่ายใช้สอยนะ คันนี้นะ จะเป็นตัวช่วยในการที่จะให้เรามีที่จอดนะครับคุณลุงบอกว่าถ้ากลับมาไม่ไหวใส่3ล้อมาได้เลย3 กิโลเอง <laughs> 3 กิโลแมวหรือเปล่าไม่รู้ครับแต่ว่าผมก็อยากเอาบรรยากาศชิลๆได้เหมือนได้พักผ่อนได้รีแลกซ์ได้เติมไฟชาร์จพลังให้ตัวเองยังคงอยากจะเดินทางต่อนะครับวันนี้ขอในโหมดที่ไม่ยากสบายๆแต่พรุ่งนี้ออกจากเชียงคานมันจะไม่ใช่ที่เที่ยวมันจะเป็นแนวอุทยานแนววิถีชีวิตของผู้คนเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เราจะชาร์จแบตกันให้เต็มนะครับเราเจอกันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวไปก่อนที่พระอาทิตย์จะลับขอบฟ้าครับลืมบอกไปไฟฉายหายที่ไหนไม่รู้นี่แหละคือผมอันนี้ออนทัวร์ครับ ไปเดินทางครับนี่ let's go เฮ้ยตรงนี้สวยมากเขาบอกว่าตรงนี้เป็นจุดชมวิวทุกคน สวยจริงอ่ะดูดิ พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าแล้วก็จะมีบ้านของชาวประมงที่ว่าอยู่ริมน้ำโขงอ่ะ ปลูกเรียวรายอยู่ตรงนี้แล้วก็จะมีชาวประมงกำลังที่จะขี่ เรือกลับบ้านอ่ะทุกคนลองดูว้าว ภาพนี้ถูกใจผมมากเลยกับวิถีชีวิตของคนริมน้ำโขงทางฝั่งประเทศไทยตรงนี้ก็จะเป็นเกาะกลาง น้ำโขงซึ่งเป็นดอนขึ้นมานะครับเป็นพื้นที่ เป็นพื้น น่าจะเป็นพื้นกรวดขึ้นทรายนี่แหละ สุดยอดมากเลยนี่ทุกคนโอ้ไปเก็บภาพก่อนทุกคนโอ้ยตรงนี้สวยตรงนี้สวย ตรงนี้สวยครับทุกคนมีไฟด้วย สวัสดีทักทายน้องหน่อย น่ารักมาก <laughs> สวัสดีครับวัยรุ่นเชียงคาน น่ารักมากเป็นไงล่ะเด็กเชียงคาน <laughs> โอ้นี่โอ้สวยมากทุกคนมีไฟแล้วก็มีพระอาทิตย์กำลังตก <laughs> เดี๋ยวน้องตามมาว่าทุกคนตัวใครตัวมันครับน้องๆขับรถตามมาเห็นแล้ว <laughs> สวยสวยสวยไปดูพระอาทิตย์ตกครับนู่น ตรงนี้ถือว่าเด็ดเลยนะครับพระอาทิตย์ใกล้ลับขอบฟ้าอยู่หลังเมฆละ เย่ ถึงแล้วครับนี่ถนนชายโขงนะครับ 0.2 นี่คือถึงแล้วนะครับ นี่โอ้โหสวยครับไข่แดงแต่ว่ามีเมฆบังอยู่ไม่งั้นจะเห็นไข่แดงตรงด้านหน้านะครับ โอ้โห นี่คนพลุกพล่านก็ตรงนี้แหละ เข้าสู่โหมดการเดินทางแล้วนะครับเนี่ย ท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็เยอะเอาแล้วไปตรงไหนวะ เดี๋ยวผมออกไปขี่โซนที่เป็นถนนนะครับคนเยอะนะครับทุกคน เอาแล้วนะจะไปดูของฝากนะครับ มาดูของกินบริเวณริมโขงนะครับ นี่ไอติม พิซซ่าเวียดนาม ไส้กรอกอีสาน โอ้ตรงนี้นี่ข้าวจี่ปิ้ง ข้าวจี่ปิ้งนี่มี2ร้านนะครับ
ที่ร้อนๆจ้า
โอ้โหทุกคน ลูกชิ้นทอด โอ้ย แล้วก็จะมีวาดรูปด้วยนะครับนี่ ร้านก็ถือว่าค่อนข้าง หนาตาพอสมควรเลยมีขนมหวานของฝากสตรอเบอรี่ก็มีของดองก็มี เครื่องดื่มนี้ขาดไม่ได้เลย ที่ขายลอตเตอรี่นี่คือ เยอะมาก <laughs> หมึกย่างกุ้งย่างครับแล้วก็มีหอยด้วยครับหอยน้ำโขงก็มี ราคาย่อมเยาครับราคาตามท้องตลาดเลย นี่ไข่ก็มี เครื่องครัวก็มีตะไคร้มันมะระ ขี้นกฟักแมวโทษทีครับหนมเบื้อง อันนี้ของขึ้นชื่อของน้ำโขงอันเนี้ย ปิ้งย่างหมูย่างไก่ย่างขนมปังทอดหมูแดดเดียวไก่ย่าง ไข่ปิ้งแหนม ปอเปี๊ยะทอดมีครบสูตรโอ้โหดูพระอาทิตย์ครับรับขอบฟ้าแหลม ดูใกล้ๆมั่งของฝาก นะ ดูรัวๆเลยครับนี่รัวๆเลยปูย่างก็มีเสียบไม้มลงแมลง ปลาหมึกนี่ถือว่าเยอะครับปลาหมึกน้ำโขง <laughs> เดี๋ยวมีคนด่าปลาหมึกน้ำโขง เอาปลาหมึกไปล้างในน้ำโขงครับไม่ใช่จับมาจากน้ำโขง เครื่องดื่มน้ำส้มนะครับ นมคั้นสดๆก็มีสวัสดีครับ <laughs> อ๋อแวะหน่อยเขาเรียกอยู่โอเคมา
สี่นะเนี่ย
เอาไปซีเดี๋ยวไปแวะเดี๋ยวเขาเล่นเอาครับเขาไปคอมเมนต์ในเพจ อุดหนุนน้ำส้มหน่อยขายยังไงครับเนี่ย
ขวดเล็ก35ครับ3ขวด100ขวดใหญ่ขวดละ 60 บาทครับ
3 ขวด 100 เอาให้3ขวดครับแน่ ถ้าไม่อุดหนุนนี่เดี๋ยวเขาเข้าไปคอมเมนต์ในเพจ <laughs> พูดเล่นดูอยู่ไม่คอมเมนต์เราถ้าเกิดทักงี้ <laughs> นะครับเดี๋ยวอุดหนุนก่อนนะครับ อ่ะจ่าย100 บาทขอบคุณนะครับ
โอเคขอบคุณครับ
เอาให้ไม่ถูกเลยครับเจ้าของมี2คน เดี๋ยวไปชิมข้างนอกนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปชิมด้านหน้าครับเพราะว่าเดี๋ยวจะออกจากโซนนี้ไปก่อนแล้วก็จะไปซื้อของแล้วก็ไปนู่นรวบยอดตรงโซนที่สุดถนนเลยนะครับ คนเยอะไม่ถามก่อน
ช่วงนี้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ
พรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์จะเยอะไหมเอ่ย
พรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์เยอะครับ
ครับขอให้ขายดีๆนะครับ
ครับขอบคุณมากนะครับ
ไปก่อนนะครับ โอ้โหกุ้งตัวนี้ตัวใหญ่มากกุ้งน้ำโขงหรือกุ้งน้ำปล่อย <laughs> อันนี้คิวยาครับร้านขายเลยทอดมันปลาครับคิวยาวยาว ร้านที่เป็นน้องๆที่มาเป็นงานจิตรกรรมก็เยอะนะศิลปะเงี้ย มีเมนูยำพวกแหนมพวกยำปลากรอบยำอะไรเงี้ยมีหมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็เยอะว่ะบัวลอยโบราณบัวลอยโลดเลย คนเยอะครับบัวลอย ส้มตำลืมผัว มีส้มตำลืมเมียไหมผมจะไปเข้าไปกินเนี่ย <laughs> ไม่มีส้มตำลืมเมียเหรอถ้ามีก็ผมแวะทันทีเลย คอมเมนต์มาหน่อยครับร้านไหนมีส้มตำลืมเมียบ้าง <laughs> กินไปคุณโดนตบเลย <laughs> ผมพูดเล่นครับ <laughs> ผมกดโดนตบครับ นี่ทุกคนโอ้อันนี้มันคืออะไรผมเห็นหลายร้านแล้ว
อร่อยค่ะ
แวะหน่อย ลูกชก30 ปีมีหนเดียว35 บาท
ค่ะสักถ้วยไหมคะ
ก็ดีครับ
เอาถ้วยหนึ่งนะคะ
นะครับไม่เคยกินครับมันคืออะไรอ่ะ
ลองค่ะไม่ลองไม่รู้ค่ะพี่
อันนี้คือลูกชกใช่ไหมหรือว่าอะไรเนี่ย
ไหนคะ
ยากำมากเลยเนี่ย
ลูกชกค่ะนะคะ
อ๋อปลูกหรือว่าขึ้นเองครับ
อันนี้เม็ดของอันนี้ลูกของมันอันนี้เม็ดของมันค่ะอันนี้มันขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะลูกชกค่ะแต่จะปีมีแค่หนเดียวค่ะ
อ๋อ ครับ
ทานเป็นรอยแก้วค่ะอร่อยนะคะ
มีฝาปิดไหมครับมันจะหกก่อนที่ผมจะไปถึงจุดหมายปลายทางแล้วเนี่ยลองดูดิ
อ๋อ
อ่ะมา
นึกว่าพี่จะทานเลย
โอ้โห ทานเลยได้อยู่ครับเพราะนี่ที่นี่ที่เลย
<laughs> ค่ะ
ไกลโดดตีนแม่ค้าแล้ว แม่ค้ายกเท้ามาแล้วครับทุกคน
ลูกชกค่ะ30 ปีมีแค่หนเดียวนะคะ
เอาไว้ลูกชกกับหมัดกับ
ลูกชกไหมคะ30
ลูกเตะกับเท้าครับ
ปีมีแค่หนเดียวค่ะทานเป็นรอยแก้วค่ะอร่อยนะคะ
เดี๋ยวผมทานหน้าร้านให้ทุกคนดูนิดนึงก็แล้วกันนะครับขออนุญาตทานหน้าร้านหน่อยก็ได้ครับมา
จะทานเลยเหรอคะเอาลงไม่ผิด
อย่าว่าเรื่องมากเลยนะครับปกติเป็นคนเรื่องมากกว่านี้ครับนี่คือน้อย
ใช่ไหมคะ
น้อยแล้วครับ
ถ้าเรื่องมากต้องซื้อเยอะๆค่ะ
<laughs>
ลูกชกค่ะ30 ปีมีแค่หนเดียวค่ะ
อ้าว ชิมหน้าร้านขออนุญาตชิมหน้าร้านนะครับ คือไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับอันนี้ทัวร์คือสไตล์ยกซดอ่ะ
พี่มี5 บาทไหมคะ
ไม่มีครับ มีครับแป๊บนึงนะครับขออนุญาตชิมก่อนเฮ้ยอร่อยมากมันก็คล้ายลูกจาก
ตระกูลเดียวแต่อันนี้มันจะหนึบกว่า
เออใช่ มันหนืดกว่ามันเด้งกว่ามันไม่อ่อนนุ่มเหมือนลูกจาก
ค่ะลูกชกค่ะ30 ปีมีแค่หนเดียวนะคะ
ยังไม่รู้เลยครับเอามาจากไหนวะเนี่ย อร่อยครับทุกคน
ลูกชกไหมคะ30 ปีมีแค่หนเดียวค่ะทานเป็นรอยแก้วค่ะอร่อยนะคะ
เฮ้ย ผ่าน
ลูกชกค่ะ30 ปีมีแค่หนเดียวค่ะ
ปีละครั้ง โอเค เจอร้านที่ต้องแวะได้ไส้กรอก ไส้กรอกแม่ไก่ ขายยังไงครับเนี่ยไส้กรอกแม่ไก่
ไม้ละ20ค่ะ
นี่สโลนี่คอนเซปต์ช่องเรานะครับ เอาให้2ไม้ครับ
เอาหมูล้วนหรือหมูวุ้นเส้นคะ
ฮะ
หมูล้วนหรือหมูวุ้นเส้น
หมูเอาอย่างละไม้ได้ไหมเอ่ย
ได้ค่ะ
หมูล้วนกับหมูวุ้นเส้นแต่ต้องพูดภาษาเชียงคานให้พี่ฟังหน่อยได้ไหมภาษาเลยได้ไหม แนะนำหน่อยแนะนำหน่อยอ่ะ น้องน้องเงียบไว้ <laughs> จะกินดีไม่กินดีอ่ะได้จ่ายตังค์ก่อนทุกคน ก็ถือว่าซื้อไป กินที่พักก็ได้นะครับ ร้านนี้อยู่ตรงไหนวะเนี่ยเดี๋ยวชี้เป้าก่อนเพื่อใครแวะมาเที่ยวนะแต่ละร้านโอ้ยนี่น้ำผึ้ง
น้ำผึ้งก็มีนะคะ
เชียงคานยังหวานอยู่ตรงชายโขง <laughs> ขอดูเลยครับอันนี้คือเอามาขายขวดเท่าไหร่ครับเนี่ย
ขวดละ300จ้า
ขายกับพื้นนี้เลยนะ300แต่ขอดูก่อนนะครับ
ได้
นี่จะให้ชิมถ้าชิมนี่คือกูจะต้องซื้อ <laughs> อย่าให้ชิม
ไม่ได้ให้ชิมค่ะให้ดูค่ะ
นึกว่าให้ซื้อ <laughs> ให้ดู
ไม่ค่ะให้ดูได้นะคะดู
นี่ดู
ได้นะคะ
ครับขอบคุณครับขอเบิ้งก่อนนะเพื่อมีคนต้องการน้ำผึ้งเพื่อไปกินเป็นยาก็จะได้มาแวะอุดหนุนที่เชียงคานผมคิดว่าไม่มีคือมีเนาะ
จ้า
อ๋อขอบคุณครับนี่ใกล้ๆกันเลยร้านนี่ ขอบคุณนะครับไปต่อ โอ้ปูนี่คือคลาสสิกนะครับ ปูเมี่ยง ปูเมี่ยง
รับอะไรไหมคะ ต้องชิมค่ะต้อง
นะครับเดี๋ยวผมถามก่อนกุ้งน้ำโขงหรือกุ้งน้ำก้อยครับเนี่ย
น้ำโขงจ้ะอันนี้ค่ะ
อ่ะ เอานี่กุ้งน้ำโขงนี่ก็จะอ่ะนี่เลย
ใช่ค่ะอันนี้กุ้งตลาดกุ้งทั่วไปเราค่ะ
<laughs> ครับมีกุ้งน้ำโขงด้วยนะ
ค่ะไม่โกหกค่ะอันนี้กุ้งน้ำโขง
พี่ก็บอกจริงบอกกุ้งน้ำโขงแต่จัดร้านน่ากินมากลองดูปู จะบอกว่าปูน้ำโขงแล้วครับเนี่ย
ไม่ปูนาค่ะปูนาทอดเกลือค่ะ
อ๋อปูนาทอดเกลือนะครับเห็นหลายร้านแล้วไม่กล้าแวะไงพอมาแวะร้านนี้หอยเชอรี่นาหรือหอยเชอรี่น้ำโขงครับเนี่ย
ค่ะ หอยนาค่ะหอยนาต้มหอยโข่งหอยปังหอยเชอรี่เราเนี่ยแหละจ้ะ
อ๋อครับครับ ค่อนข้างจะเรื่องมากเลยผมนี่เมี่ยงอะไรครับเนี่ย
เมี่ยงคำค่ะ
อ๋อเป็นเมี่ยงนะครับ
เมี่ยงสมุนไพรเมี่ยงพื้นบ้าน
ถามเยอะจังไม่ซื้ออีกแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะ
<laughs> ขอดูกันนะครับ
จ้าไม่เป็นไรจ้ะ
ของกินบานบะโลโทโร่เลยหน้ารถนี่คาอยู่ โอ้ พระอาทิตย์รับขอบฟ้าเลยครับ น้องโอ้ยทุกคนท้องฟ้าเป็นสีส้มแล้ว นี่ ถึงจุดชมวิวที่นักท่องเที่ยวแล้วก็คนที่มาพักผ่อนก็จะมานั่งชมวิว เห็นไหมครับอย่างตรงนู้นยืนถ่ายรูปสวยมากสีส้ม นะครับ เรือนำเที่ยวก็มีบริการแพด้านล่างก็ไปนั่งทานข้าวได้ นี่คือจุดที่ผมจะมานั่งกินข้าวโอ้ยทุกคนดูนกดูนก บินอยู่เหนือผิวน้ำครับเป็นฝูงเลยเห็นไหม ระนาบกับน้ำโขงครับเป็นสามเหลี่ยมเป็นลูกศรครับพุ่งตรงไปข้างหน้าครับมันไม่รู้ว่ามันจะมากินลูกปลาหรือเปล่าหรือเป็นการ ต้อนหาปลาของนกชนิดนี้ครับไม่แน่ใจนกอะไร นกกระยางก็ไม่ใช่อ่ะ เป็นฝูงเลยทุกคนดูดิ สวยงามตามท้องเรื่องเป็นอย่างยิ่งกับการที่ได้เห็นบรรยากาศริมน้ำโขงเย็นๆฝั่งชายแดนไทยและลาว ไฟตรงนี้ก็อาลามถูกติดส่องแสงประกายทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ย มักจะเป็นภาพที่จะมาเก็บวิวแล้วก็มานั่งสัมผัสเรื่องราวในบริเวณริมน้ำโขงนะเช่นผมแล้วก็น้องๆที่อยู่ตรงบริเวณโซนนี้เห็นไหม จอดรถสักแป๊บนึงครับผมก็จะทานอาหารนะครับตรงนี้แหละนะ มันไม่มีที่จอดรถอะนะครับเอาสักนิดนึงนะครับนามากี้ซัดน้ำส้มไปแล้วโอ้โห ไอ้นี่หกด้วย ลูกอะไรเนี่ย นี่เอาให้หมดก่อนเมื่อกี้คาอยู่นะครับนะคาแก้วอยู่เลย แล้วก็น้ำส้มขวดไอ้ไก่สักไม้หนึ่งนะครับ อุ้ยทุกคนไม่ใช่มีฝูงเดียวครับมีหลายฝูงมากทุกคนลองดูนก มันน่าจะหาปลา นี่ให้อ่ะ มันน่าจะเป็นการ อันนี้บินขึ้นเหนือน้ำแล้วเนี่ย แต่มันก็จะลงเหนือผิวน้ำอ่ะ แล้วก็เหนือผิวน้ำผมว่ามันน่าจะหาปลาหรืออะไรมาสักอย่าง โอ้ยโอ้ยชื่นใจวะ อยู่รอดแล้ว โอ้ย เมฆมาดำๆครึ้มเลย ฝนตกวะเนี่ย ของฝั่งลาว แล้วก็เนี่ย น้ำส้มเมื่อกี้ซัดไปขวดนะ ขออีกขวดหนึ่งหกหิวก็หายนะดูกว่าจะถึงห้องพักนี่คือ มันน่าจะไม่เหลือแล้วครับนะ งั้นเดี๋ยวอีกคนนึงนะครับทุกคน ใช้ได้เลย โอ้สดชื่นมาก หมดแล้วครับแป๊บเดียว ก็ลำลาไปก่อน การที่ไปอยู่ริมน้ำโขงในช่วงฟ้าเริ่มหมดแสงนะครับแล้วก็เห็นเรือเริ่มทยอยกลับมีเรือนำเที่ยวด้วยติดไฟอยู่ตรงบริเวณโซนบนน้ำโขงครับผมบอกเลยครับมันเป็นภาพที่น่าจดจำและก็เป็นภาพที่น่าประทับใจเป็นยิ่ง กับสิ่งที่ทุกคนได้เห็นนะครับนานๆทีมาครั้งหนึ่งแต่ถ้าเกิดคนอยู่ที่นี่เขาอาจจะมองด้วยความชินตาแล้วก็ได้แต่สำหรับผมแล้วนะครับมันคือเสน่ห์ที่จะทำให้ผมกลับมาที่เชียงคานอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปให้สุดแล้วหยุดที่อันแน่ออนทัวร์นะครับนะเดี๋ยวผมจะเดินทางกลับที่พักปั่นจักรยานไปอย่างเงี้ยนะครับไฟฉายก็มีก็ หวังว่าคงไม่มืดมากนะครับเพราะว่าจะมีไฟโซนนี้แต่ว่าโฟนตรงนู้นอาจจะมืดนิดหน่อยแต่ว่าก็จะมีงานตามงานวัดที่เขาติดตามวัดเพราะฉะนั้นแล้วน่าจะไม่ยากร้านอาหาร ที่พักก็ติดไฟทางครับมันก็จะเป็นเสน่ห์ที่จะทำให้คนมาที่นี่แบบที่ผมบอกเมื่อกี้นี้ครับ ไปแล้วนะครับแล้วเจอกันนะครับทุกคน กลับแล้วครับ อุ้ย นะ <sighs> พรุ่งนี้เดินทางต่อ
โดยไม่เก็บค่าใช้จ่ายใดๆนะ พี่น้องก็สามารถต่อยอดวัฒนธรรม
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับน่ารักมาก
ให้กับ